ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ Moto Edge 70 Ultra ที่เริ่มต้นด้วยคำว่า Hello Friend welcome back to Mobile Mindset และเขียนต่อด้วยภาษาไทยความยาวประมาณ 700 คำ โดยไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณขอครับ ขีดขีดขีด Hello friend welcome back to Mobile Mindset วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังมาแรงและถูกพูดถึงกันอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Moto Edge 70 Ultra สมาร์ทโฟนที่ Motorola ตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งด้านความสวยงาม ความแรงและความล้ำสมัยในทุกๆรายละเอียดใครที่กำลังมองหามือถือพรีเมียมที่ครบเครื่องทั้งกล้อง การเล่นเกม และการใช้งานในชีวิตประจำวันบอกได้เลยว่ารุ่นนี้มีความลับหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Moto Edge 70 Ultra มาพร้อมหน้าจอ AMOLED แบบโค้งที่ดูหรูหราและล้ำสมัยสีสันสดใสคมชัดและให้ประสบการณ์เหมือนกำลังถือโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กไว้ในมือ การเลื่อนหน้าจอหรือการใช้งานโซเชียลมีเดียในทุกแพลตฟอร์มทั้ง TikTok Facebook YouTube หรือ Instagram รู้สึกลื่นไหลอย่างมากด้วยอัตรา refresh ที่สูงเป็นพิเศษ ใครที่ชอบเสพคอนเทนต์หรือสร้างคอนเทนต์บอกเลยว่าจอของรุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆ ด้านประสิทธิภาพภายใน Motorola ได้เลือกใช้ชิปประมวลผลระดับท็อปที่สามารถรองรับการทำงานหนักๆ ได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกสูงอย่าง PUBG Mobile Free Fire หรือ Genshin Impact ก็ยังลื่นไหลไม่มีสะดุดผนวกกับแรมขนาดใหญ่ทำให้สามารถสลับแอปพลิเคชันไปมาได้อย่างรวดเร็ว ผู้ใช้ในไทยที่ต้องการมือถือที่ใช้งานได้ครบทุกด้าน ทั้งเรียนงานและความบันเทิงคงจะถูกใจไม่น้อย มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ กล้องถ่ายภาพของ Moto Edge 70 Ultra จุดเด่นของรุ่นนี้คือมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูง ที่ทำงานร่วมกับ AI อัจฉริยะเพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดและสีสันสวยงาม แม้ในที่แสงน้อยก็ยังถ่ายออกมาได้ดี โหมดกลางคืนหรือ Night Mode นั้นเหมาะมากสำหรับการถ่ายภาพบรรยากาศยามค่ำคืนในกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟจากตึกสูงหรือถนนสายต่างๆ ก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ครบนอกจากนี้ยังมีกล้อง ultra wide สำหรับเก็บภาพวิวมุมกว้าง และเลนส์ telephoto สำหรับซูมโดยไม่เสียรายละเอียด ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดสูงก็ทำให้การถ่ายรูปตัวเองหรือวิดีโอคอลคมชัดอย่างเป็นธรรมชาติ ในเรื่องของแบตเตอรี่ Moto Edge 70 Ultra ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยความจุที่มากพอสำหรับการใช้งานทั้งวัน ไม่ว่าจะเล่นโซเชียลเล่นเกม หรือดูหนังฟังเพลงต่อเนื่องก็ยังอึดทน และเมื่อถึงเวลาชาร์จก็มีเทคโนโลยีชาร์จเร็วที่ช่วยให้คุณกลับมาใช้งานได้ในเวลาไม่นาน เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่ไม่ทำให้คุณต้องเสียเวลาเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่ทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้น่าสนใจอีกอย่างคือการเชื่อมต่อที่ครบครัน รองรับ 5G ทำให้การดาวน์โหลดหรืออัปโหลดไฟล์ต่างๆทำได้อย่างรวดเร็วผู้ใช้ในประเทศไทยที่นิยมสตรีมมิ่ง ดูวิดีโอความละเอียดสูงหรือเล่นเกมออนไลน์แบบเรียลไทม์จะสัมผัสได้ถึงความเสถียรและความเร็วที่แตกต่างอย่างชัดเจน และที่ขาดไม่ได้คือระบบเสียงและประสบการณ์มัลติมีเดียที่ยอดเยี่ยม ลำโพงสเตอริโอคุณภาพสูงช่วยให้เสียงคมชัดและทรงพลัง เวลาเปิดเพลงหรือดูซีรีส์บนมือถือก็จะได้อารมณ์เหมือนกำลังอยู่ในโรงหนังขนาดเล็ก ใครที่เป็นสายบันเทิงรับรองว่าจะหลงรักฟีเจอร์นี้แน่นอน โดยรวมแล้ว Moto Edge 70 Ultra เป็นสมาร์ทโฟนที่ Motorola ตั้งใจทำออกมาเพื่อมอบความพรีเมียมในทุกมิติ ตั้งแต่ดีไซน์สุดหรูหน้าจอที่คมชัดการประมวลผลที่ทรงพลังกล้องที่ถ่ายภาพได้อย่างมืออาชีพ แบตเตอรี่ที่อึดทนและชาร์จไวไปจนถึงประสบการณ์ใช้งานที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในทุกด้าน หากคุณอยู่ในประเทศไทยและกำลังหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องและมีเสน่ห์ในแบบพิเศษ บอกเลยว่า Moto Edge 70 Ultra คือคำตอบที่น่าสนใจที่สุดในเวลานี้ ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมเขียนคำอธิบาย YouTube Description บวก Hashtag บวก Tag บวก Keyword สำหรับ Moto Edge 70 Ultra แบบที่ผมทำให้ใน Oppo Find X7 ไหมครับ